สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา พูดถึง การ ซื้อเครื่องซักผ้าให้มันจบนะครับ คือที่บ้านนะครับ ตอนนั้นผมลังเลนะครับ ว่าจะ ซื้อเครื่องซักผ้า รุ่นไหนดีนะครับ สำหรับใครที่มีอยู่แล้ว ก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มี ลอง แบบว่า เจ็บซื้อแบบเจ็บแต่จบดีกว่านะครับ หมายความว่าอะไรนะครับ ก็คือ ตอนเนี้ยผมซื้อมาตัวถังนะครับถัง เครื่องซักผ้านะครับ มันซักได้10โลนะครับ คือเวลาใช้เนี่ยมันมีปัญหานะครับ คือมันซักผ้านวมไม่ได้นะครับ มันซักได้แต่ผ้านวมอันเล็กๆนะครับ แต่ผ้านวมผืนใหญ่ๆมันซักไม่ได้นะครับ คือถ้าจะให้ดีนะครับ เล่นตัว 12 กิโลไปเลยดีกว่านะครับ ตอนนั้นที่ผมซื้อมามันก็อีกราคาหนึ่ง แต่ถ้าเพิ่มไป 12 กิโลเนี่ยมันเพิ่มประมาณสัก 2-3 พันนี่แหละ ตอนนั้นงบไม่พอนะครับ ก็เลยเล่นตัว 10 โลมานะครับ ทีนี้ พอเอาเข้าจริงๆนะครับ มันใช้ได้แต่มันไม่สุดนะครับ มันซักผ้านวมไม่ได้ ทุกวันนี้ผ้านวมก็ต้องซักมือนะครับ มันเมื่อยมากนะครับ นอกจากจะ เมื่อยตอนซักแล้วเมื่อยตอนตากด้วยนะครับ เพราะว่ามันหาที่ตากยาก แต่ว่ามันก็ยังพอได้นะที่ตากนะครับ แต่ว่าซักมือนี่มันไม่ไหวจริงๆนะครับ เพราะว่า ทั้งซักทั้งแบบว่าต้องเอาไปพาดเนี่ยมันหนักมากนะครับ ไม่เหมือนหย่อนลงเครื่องซักผ้า แล้วก็ ทุกอย่างจบในนั้นเลย มันจะสะดวกกว่านะครับ ถ้าใครจะเล่นนะครับ เล่นตัว 12 กิโลดีกว่านะครับ ส่วนราคานั้นก็ น่าจะประมาณ ไม่เกิน 15,000 นะครับ น่าจะประมาณ 15,000 นะครับ ประมาณเนี้ย ตอนนั้นผมซื้อมา 10 โลมันก็ 10,000 มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่มัน ไอตัว 12 กิโลเล่น 12 กิโลไปเลย หรือมีมากกว่านั้นก็ดีนะครับ ใหญ่ๆไปเลย คุ้มกว่า ประมาณนี้แหละครับ ที่มีปัญหาครับ ตอนนั้นผมไม่เชื่อคุณภรรยานะครับ คุณภรรยาเขาก็บอก แต่ผมบอกประหยัดอีกสักหน่อย เอาแค่ 10 โลก็พอ ซึ่งคุณภรรยาเขา ก็น่าจะรู้แหละครับว่า 12 กิโลมันก็ดีกว่านะครับ ทีนี้พอซื้อมามันก็มีปัญหานะ มันซักผ้านวมไม่ได้ คืออย่างอื่นมันโอเคมันใช้ได้ดีนะครับ ซักจบในคราวเดียว คือ ถ้าเป็นไปได้นะครับ มันจะมีรุ่นล่างนะครับ ที่มันมีแยกซักนะครับ ของที่บ้านคุณพ่อผมมันจะมี แยกซักนะครับ คือ ถังหนึ่งซักเสื้อผ้าอีกถังหนึ่งถังปั่น คือถ้าเราซัก ถังหนึ่งแล้วก็ย้ายมาถังปั่นนะครับ มันเสียเวลานะครับ ซื้อแบบจบถังเดียวไปเลยนะครับ กด ออโต้ครับ อย่างนั้นดีกว่าครับ ที่บ้านผม ใช้อยู่แต่เป็น10โลนะครับ ตอนถ้าไปซื้อนะครับ ซื้อแบบกัดฟันนะครับ ซื้อแบบดีๆไปเลยนะครับ มันจะดีกว่านะครับ คืออย่างที่ผมบอกตอนแรกนะครับ 12 โล 1 12 โลนะครับ 2 แบบถังเดียวนะครับ ปั่นจบเลยนะครับ ไม่ต้องแยกเป็น2ถังนะครับ ถังเดียวปั่นจบเลยนะครับ 1 12 โล 2 ซื้อแบบปั่นจบในถังเดียวครับ แล้วจะ ดีมากเลยครับ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปว่าผมจะมาพูดอะไรที่เป็นประโยชน์อีก สวัสดีครับ